ก็ได้รายละเอียดเกี่ยวกับคณะ BBA นะครับ แล้วก็ได้ปรึกษาศิษย์เก่า แล้วก็รุ่นพี่ต่างๆ เกี่ยวกับคณะ BBA ครับ
ก็ได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ก็ในค่ายก็จะมีให้แบบแบ่งเป็นกลุ่มของแบบ major ของคณะนี้ค่ะ
ก็น่าจะพลาดความสนุก <laughs> เพราะว่า กิจกรรมมันแบบว่ามันสนุกมากแล้วมันก็คือมันได้ใช้ความคิดเยอะแต่มันก็แบบไม่ได้เครียดเลยมันแบบชิลๆมาก
แล้วก็ยังจะพลาดโอกาสที่แบบได้คุยกับรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่เขาแบบมีประสบการณ์การเรียน แล้วก็ผ่านการทำงานมาบ้างแล้วด้วยค่ะ
ก็อาจจะพลาดโอกาสที่เราจะได้รู้ insight ของ BBA แล้วก็อาจจะเป็นประสบการณ์การทำงานต่างๆของรุ่นพี่ BBA ที่จบไปครับผม ก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็หวังว่าจะได้มาลองกันนะครับค่าย BBA หรืออาจจะเป็นค่ายของคณะต่างๆนะครับ เพราะจะสามารถเปิดโลกสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาคณะที่จะเรียนต่อในระดับมหาลัยครับผม
อยากให้เพื่อนๆแบบไม่ต้องลังเลเลยมาเลย
ราคามันคุ้มค่ากับราคาทุกบาททุกสตางค์แล้วก็ได้กินข้าวกินอาหารแบบคุ้มมาก
ความรู้แน่นค่ะ
สุดยอดมาก
น่าสนใจครับผม